สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเป็นคอลัมน์ที่ สี่ แล้วนะครับ หลังจากเราผ่านวันแม่กันไปนะครับ เราไปทำอะไรที่มีสาระกันบ้างนะครับ คอลัมน์ที่ สี่ นี้จะเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับ CATIA นะครับจะมาสอนนะครับเทคนิคการใช้ CATIA นะครับทั้งที่คุณอาจจะรู้แล้ว หรืออาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนในสิ่งที่ทุกคน อาจจะยังไม่รู้นะครับน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้และพี่ก็ไม่เคยสอนนะครับ เราต้องมาดูอ่ะก็อยากจะให้น้องๆมาดูผ่านทาง CATIA Able นะครับแฟนเพจ Facebook ละกันนะวันนี้เราจะมาใช้นะครับ Workbench หนึ่งนะครับที่เราไม่เคยใช้เลยนะครับที่เราไม่เคยใช้เลยจำได้ไหมครับ เราเคยเรียนกันไปว่า ตรง insert folder เนี่ยนะครับที่มี body geometrical set สีเหลืองนะครับ other geometrical set สีเขียวนะครับ เราใช้แต่สีเหลืองกับสีเขียวมาโดยตลอดนะครับ บอกว่า body เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาเรียนการใช้ body กันละกันนะครับ เพื่อจะได้ ไปสมัครงานที่ไหนก็แล้วแต่ หรือไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะได้ไม่ดูถูกเราได้ว่าเราทำ body ไม่เป็นนะครับ เราทำ body ไม่เป็นอ่ะมาดูกันนะครับงานนี้วันนี้นะครับยกตัวอย่างชิ้นงานแล้วกันนะครับ เราจะทำชิ้นงานชิ้นนี้ด้วยคำสั่ง Part Design กัน นะครับ part ชิ้นนี้ด้วยคำสั่ง Part Design กัน ใครต้องการนะครับ drawing สำหรับการเอาไปฝึกนี้นะครับ ก็ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็มาทิ้งข้อความไว้ได้แล้วกัน ทิ้งข้อความและอีเมลไว้แล้วกันนะครับ แล้วพี่จะส่งไปให้นะครับอ่ะเรามาดู drawing กันก่อนนะครับ drawing กันก่อน drawing ชิ้นนี้นะครับเขาใช้ scale นะครับและ unit เป็นนิ้วนะครับ เป็นนิ้ว แต่เพื่อความสะดวกนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่านิ้วเป็นเซนละกันนะครับ เป็นจากคำว่านิ้วเป็นเซนละกันนะครับ เขาบอกว่า choose have อ่าอ่ะจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ thickness typical only outside dimension shows ก็คือใน drawing เนี้ยที่โชว์เนี่ยนะครับจะโชว์เฉพาะผิวนอกเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันมีความหนาด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มีความหนาด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ชิ้นส่วนชิ้นงานเนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาหลักๆ แล้วเป็นอย่างนี้ นะครับ รูปร่างหน้าตาหลักๆ แล้วเป็นอย่างนี้ ขนาดชิ้นหลักนะครับ ขนาดของชิ้นหลักก็คือ สิบ นะครับ คูณ สิบ นะครับ ขนาดชิ้นหลักก็คือ สิบคูณสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเปลี่ยน workbench นะครับ จากที่ทุกคนใช้ generative shape design นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ part design นะครับ อยู่ใน mechanical design และเข้าไปที่ part design ครับ นะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทุกคน insert body ครับ body นะครับ ก็จะขึ้น body ขึ้นมา นะครับ insert body ขึ้นมา ในคำสั่ง Part Design นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้คำสั่ง Sketch ร่วมกับคำสั่งการดึงชิ้นงานขึ้นมา แต่การดึงชิ้นงานนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะดึงได้เฉพาะที่เป็นลักษณะที่เป็นรูปทรงเลขาคณิต หรือกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆดึงได้ตรงๆ ถ้าคุณต้องการให้ดึงโค้งๆนะครับ เป็นรูปร่างสลับซับซ้อนเหมือนที่เราทำรถกัน ก็ต้องไปใช้ Generative Shape Design นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาสเก็ตนะครับอ่ะก็กด Sketch นะครับ ทุกคนคงได้แล้วนะครับ กด Sketch แล้วเข้าคำสั่งอ่ะแล้วเลือก plane อ่ะขอเลือก plane x y แล้วกันนะครับ เลือก plane x y จากนั้นนะครับเราจะทำการสเก็ตนะครับทำการสเก็ตขอใช้คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เป็นอันรองสุดท้ายนะครับ สร้างจากจุดศูนย์กลางออกไปนะฮะอ่ะเรา fix ไว้ที่จุดศูนย์กลางดึงออกไปครับ อย่าลืมนะครับ การสเก็ตทุกครั้งกรุณาทำให้มันเขียวด้วยนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเท่าไหร่นะสิบใช่ไหมครับ คูณสิบโอเค ได้ละเขียวนะครับสิบคูณสิบจากนั้นสิบคูณสิบไม่เท่านั้นครับ คุณดูข้างบนนี้นะครับสิบคูณสิบแต่มี R หนึ่งด้วยนะครับ มี R หนึ่งด้วย ก็ให้ใช้คำสั่ง corner นะครับคำสั่ง corner อันนี้นะครับ ค่อยๆกดไป ค่อยๆกดไป แต่ถ้ามันเหมือนกันทุกอัน crop เลยครับ crop เลยแล้วกดคำสั่ง corner นะครับ มันจะขึ้นจุดสีส้มๆที่มุมออกมานะครับ แถบข้างบนนะครับ ในแถบนี้นะ ในแถบ Sketch Tool นี้ก็ใส่ค่า radius เข้าไปหนึ่งนะครับ กดโอเคอ่ะ yes ไปครับ yes ไปครับ เรียบร้อยได้ อย่าลืมนะครับ นะครับ เทปนี้จะเป็นเทปเดียวแล้วกันนะ เช็คด้วยครับ ว่ามีโปรไฟล์เดียวนะครับ close แล้วเรียบร้อย อ่ะ ออกมาครับ ปุ๊บ เราก็จะได้โปรไฟล์ขึ้นมานะครับ ได้โปรไฟล์ขึ้นมา จากนั้นนะครับ เราจะดึงนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ให้มีความหนาขึ้นมา สิบห้า เซนนะครับ ดึงให้มีความหนาขึ้นมา สิบห้า เซนอ่ะ เราก็ใช้คำสั่งนี้ครับ คำสั่งแรกครับ คำสั่ง pad นะครับ คำสั่ง pad นะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการดึงเนื้อขึ้นมานะครับ จะคล้ายๆกับ extrude นะที่เราเรียนกันมา อ่ะ pad ดึงขึ้นมาครับ จะมี limit หนึ่ง limit สอง ให้เราเลือก มีทิศทางลูกศรเหมือนกัน ลักษณะทุกอย่างทุกประการเหมือนกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราต้องการค่าเท่าไหร่นะฮะ สิบห้า นะครับ ต้องการค่าที่ สิบห้า อ่ะ กดโอเคขึ้นมา จะได้ละ สิบห้า นะครับ สิบห้า ก็จะได้เนื้อขึ้นมา สิบห้า แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นทรงตันนะครับ เป็นทรงตันแต่เขาบอกว่ามีความหนาจุดหนึ่งใช่ไหมครับ มีความหนาจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ทุกคนสเก็ตอีกรอบหนึ่งครับ สเก็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะต้องทำให้มันมีความหนาเข้าไปจุดหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่จะเอาเส้นขอบออกมานะครับ ขอเอาเส้นขอบออกมา นะครับ เอาเส้นขอบออกมาโดยการใช้คำสั่ง project projection สาม ดี นะ ทุกคนคงใช้เป็นละอ่ะกดไปที่ surface เลยครับ ได้เส้นขอบออกมา แต่เส้นขอบนี้เราไม่ต้องการถูกไหมฮะ เส้นขอบนี้เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นกดให้มันเป็น construction line ด้วยครับ เป็นเส้นประอ่ะเรียบร้อยนะครับ เป็น construction line เส้นประ จากนั้นนะครับ เราจะทำให้มันหุบเข้ามานะ โดยใช้คำสั่ง offset นะครับ offset เข้ามา เท่าไหร่ครับ จุดหนึ่งอ่ะ ก็เลือกที่ช่อง offset นะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคไป เรียบร้อยนะครับ ได้เส้นออกมาปุ๊บ ทีนี้เราจะเซาะเนื้อข้างในครับ เราจะเซาะเนื้อข้างในนะครับ เราจะเซาะเนื้อข้างใน เราจะเปลี่ยนคำสั่งครับ จากคำสั่ง patch ที่เป็นการดึงเนื้อใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาเป็นคำสั่ง pocket ครับ pocket นี่คือคำสั่งที่ใช้ในการเจาะเนื้อเซาะเนื้อนะครับ ใช้เจาะเนื้อเซาะเนื้อเวลาถ้าคุณจะสร้างรูเหมือนกันนะ จะสร้างรูแล้วก็สร้างกลมๆขึ้นมา สร้างวงกลมแล้วก็ใช้คำสั่ง pocket นะครับ เราก็จะดึงรูขึ้นมาได้ อ่ะลองกดดูครับ pocket ปุ๊บนะครับ อ่ะ reverse direction ขึ้นมาหน่อยนะ reverse direction ขึ้นมาหน่อย ถ้า สิบห้า มันก็คือหมดเลยถูกไหมครับ แต่ว่าเราต้องการจุดหนึ่งใช่ไหมความหนาจุดหนึ่งเพราะนั้นก็จะเหลือ สิบสี่จุดเก้า นะครับ preview ดู สิบสี่จุดเก้า ส่วนด้านล่างนะครับ limit สองเนี่ยนะ limit สองอ่ะ ลองกด more ดูครับ ก็จะมีช่อง limit สองขึ้นมานะครับ เราต้องให้มันขึ้นมาจุดหนึ่งก็ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ จากนั้นกดโอเคปุ๊บเซาะเนื้อเรียบร้อยละ ข้างในกลวงแล้วฮะ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเนาะนะครับ เราจะมองไม่เห็นข้างใน อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เท่านี้นะครับเซาะเนื้อเรียบร้อย จากนั้น ด้านบนนะครับ ด้านบนคือชิ้นนี้นะครับ ก็คือไอชิ้นเนี้ยนะ ที่อยู่ในสามวิวนี้นะครับ ชิ้นนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ ห้า ห้า ถูกไหมครับ ห้าคูณห้า นะ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงให้มันสูงขึ้นมา สามจุดห้า อ่ะวันนั้นก็สเก็ตเวลาสเก็ตนะครับในเอ่อ Part Design นี้สามารถที่จะเลือกบนพื้นผิวสเก็ตได้เลยนะครับ เลือกบนพื้นผิวสเก็ตได้เลย เราเลือกบนพื้นผิวสเก็ตทุกเนื้อที่เราดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะติดกันโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะคล้ายๆกับการใช้คำสั่ง boolean add ใน generative shape design อะนะ อ่ะ กดเข้าไปครับปุ๊บ อ่ะ เหมือนเดิมครับ สร้างสี่เหลี่ยมจากจุดศูนย์กลางขนาด ห้าคูณห้า อ่ะ ห้า นะครับ ห้า และมี fillet จุดห้าด้วยนะครับ มี fillet จุดห้าด้วย ก็เหมือนเดิม อ่ะ ปิดไฟซะหน่อย ทุกคนคงรู้ละ ปิดไฟคืออะไรนะ Fillet ไป ศูนย์จุดห้า yes yes โอเคครับ ออกมา ดึงขึ้นมาครับ ดึงก็คือใช้คำสั่ง pad ใช่ไหมครับ ดึงคือใช้คำสั่ง pad pad ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ สามจุดห้า สามจุดห้า โอเค เห็นไหมฮะ มันจะติดกันโดยอัตโนมัติ นั้นคุณลองซ่อนดูก็ได้ จะหายทั้งชิ้นเลย เห็นไหม มันจะติดกันโดยอัตโนมัติ สามจุดห้า จากนั้นนะครับ เราก็ต้องจัดการเซาะเนื้อลงไป ก็เหมือนเดิม สเก็ตเข้ามาที่ผิวบนนะครับ เอามาทั้งชิ้น ทำเป็น construction line นะครับ ทำเป็น construction line จากนั้นก็ offset เข้ามา จุดหนึ่งเหมือนเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ออกมา แล้วก็เซาะเนื้อด้วยคำสั่ง pocket นะครับเซาะเนื้อด้วยคำสั่ง pocket ถ้าคุณจะเจาะทะลุนะครับ แนะนำให้ดึงไปยาวๆ เกินๆไว้ก่อนนะครับ ทั้ง limit หนึ่ง limit สองเลยคลิกไม่โดน ดึงไปยาวๆเกินๆไว้ก่อน อ่ะ โอเค ปึ๊บเซาะเนื้อเรียบร้อย คุณจะเห็นว่าข้างในมันกลวงเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ข้างในมันกลวงนะ เรียบร้อยละนะครับ ไม่ยากไม่ยาก จากนั้นชิ้นบนเรียบร้อย เหลือวงกลมนะครับ แท่นวงกลมที่ยื่นออกมา วงกลมสูงขึ้นมาจากฐาน สิบ ใช่ไหมห้านี่คืออยู่ตรงกลางพอดีนะครับ สูงขึ้นมาจากฐาน สิบ รัศมี สองจุดห้า อ่ะ ก็ทำการสเก็ตไปครับ สเก็ต เอาให้ตรงกับแกน V นะครับ เอาให้ตรงกับแกน V อ่ะ ดึงมาวงกลมปุ๊บ รัศมี สองจุดห้า นะครับ สูงขึ้นมาจากฐานก็คือให้จุดศูนย์กลางกับแกน H สิบ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นดึงออกมา สี่ เส้น ดึงออกมา สี่ เส้น อ่ะ ก็ดึงออกมาครับ ใช้คำสั่ง pad นะครับ range สี่ เซน โอเค เรียบร้อยนะครับ สี่ เซน ติดกันเรียบร้อย จากนั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ thickness ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม thickness ศูนย์จุดหนึ่ง ก็สเก็ตครับ ผิวนี้เหมือนเดิมครับ project มาครับ ได้เส้น ทำเป็น construction line นะครับ ทำ construction line offset เส้นขอบเข้ามา ศูนย์จุดหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็ pocket ไปนะ วันนี้เราเรียนอยู่ สอง อันนะครับ ใช้อยู่ สอง อันหลักๆในการสร้าง part นี้ แล้วเดี๋ยวเทปหน้าค่อยใช้คำสั่งอื่นๆเพิ่มขึ้นมา อ่ะ เรียบร้อยครับ จากนั้นสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วนะ เขาต้องการให้เกิดการ fillet ทุกมุมเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ fillet ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ เราก็จัดการใช้คำสั่ง fillet นะครับ คำสั่ง fillet คำสั่งนี้นะครับ อยู่ใน Desktop Feature นะ Fillet ก็กดเส้นขอบไป ศูนย์จุดห้า ปุ๊บ อ่า ขอบบนด้วย เรียบร้อยนะครับ มีตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ ก็จะได้รูปร่างหน้าตา นะ ตรงตามที่เขาทำมานะครับ ก็คือรูปนี้นั่นเอง เห็นไหมฮะ เหมือนเป๊ะนะ บางคนอาจจะเกิดความเคยชินนะครับ จากการใช้ Gen อ่า Geometrical Set หรือไอตัว Generative Shape Design นะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับ บางครั้งด้วยคำสั่ง Part Design ก็อาจจะง่ายกว่าก็ได้สำหรับบางชิ้นนะครับ ก็ลองฝึกดูนะสำหรับเทปนี้นะครับ ใครเหมือนย้ำอีกทีนึงนะครับ ใครอยากได้ Drawing นะไปฝึกทำก็มาทิ้งชื่อพร้อมกับอีเมลนะครับ ไว้ในแฟนไว้ในเพจละกันนะครับ ในเพจ Facebook CATIA-Able นะครับ แล้วพี่จะส่งไปให้นะครับสำหรับเทปนี้ก็ขอจบเท่านี้ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเทปหน้านะ ก็จะมาเรียนคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ หรือมีแบบฝึกหัดอื่นๆเพิ่มเติมมาสอนกันนะครับสำหรับเทปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคน เอ็ม บี เอช ซี บี นะครับ